อาชีพผมนี่คือคนละทางกับพระเจ้าเลยผมขายพระเครื่อง เมื่อผมเข้าคริสต์เต็มตัวแล้ว ผมได้มาที่โบสถ์แล้วนะฮะ ผมเห็น บุคคลบุคคลหนึ่งนะฮะ ผมปะบานะฮะ ผมเป็นผมลอนๆ ใส่ผ้าป่าน สวัสดีครับ ผมเรียกกันก็ลุงในลุงในฮะ ชื่อจริงก็อาจจะเรียกยากหน่อย สุพนัชกรเอ่อผมมีอาชีพค้าขายอยู่ที่ตลาดน้ำบางบ่อนะครับ อาชีพของผมนี่คือคนละทางกับพระเจ้าเลย ผมขายพระเครื่องครับ ผมขายพระเครื่อง เครื่องรางของขลังทุกอย่าง แล้วผมก็ชำนาญพอสมควรเอ่อแฟนผมขายขนมจีน ขายขนมถ้วย จน มีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งผมไม่เคยเจอพี่สาวผมเป็นสิบสิบปีแล้ว กับหลานผมคุณศักดิ์ก็มาเที่ยวที่บ้าน ผมรู้ว่าเขานับถือศาสนาคริสต์อยู่ แต่ผมต่อต้านนะฮะ เขาแนะนำยังไงผมก็เถียง เถียงทุกถ้อยคำ จนวันครั้งที่สองคุณแม่ไปแจกของที่บางบ่อ ไปทำภารกิจของพระองค์ฮะ คุณน้องนี่ก็ไปก็ไปช่วยกัน ผมก็ยังไม่ได้เข้าคริสต์นะฮะ ผมยังแขวนพระอยู่ ผมก็ไปช่วยกัน ช่วยจนสำเร็จจากตรงนี้ไปตรงนู้นไปช่วยกัน ครั้งที่สามไปอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังไม่ได้เข้าอีก ก็มีคนแก่คนหนึ่งเดินถือไม้ผู้หญิง อายุมากพอสมควรเจ็ดสิบกว่า แขนก็ยกไม่ได้ แขนก็ยกขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ คุณศักดิ์ก็ไปวางมือให้ น่าอัศจรรย์นะครับ พอคุณศักดิ์บอกให้ยกแขนขึ้น แกยกขึ้นเฉยเลยฮะ แกยกโชว์ขึ้นเฉยเลย อันนี้เป็นรายการที่สอง รายการแรกขาผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ ซอยใกล้ๆบ้านผมปวดขามาก คุณศักดิ์ก็ทำให้อีก ตอนนี้บอกว่าขาเขาเดินสบาย เดินสบายเลยครับ ความอัศจรรย์นะของผมนะฮะ พอผมเริ่มเข้าคริสต์นะฮะ ใจผมมุ่งไปที่พระองค์ พี่สาวก็เอาพระคัมภีร์ไปให้ผม หลายหน้าอยู่ผมควรที่ผมจะต้องท่องทุกคืน ผมก็ปฏิบัติตามมาตลอด เช้าวันหนึ่งคือวันเสาร์เขาจะเปิด ขายของเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะฮะ ที่ตลาดน้ำประมาณสักหกโมงกว่าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น สลัวสลัวแสงกำลังจะขึ้น ผมก็ไม่รู้ยังไง ผมก็หันหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็เห็นแสงลอดมาจากมาจากก้อนเมฆนะฮะ เป็นคล้ายๆพัดนะฮะ พัดที่เราพัดนะฮะ เป็นแถบแถบแถบนะฮะ ถ้าผมมีกล้องผมได้ถ่ายไว้เลยนี่ผมไม่มีกล้อง ผมก็คิดว่า พระองค์คงจะแสดงอภินิหารให้ ให้เราเห็นแล้วล่ะ หนึ่งครั้งแล้วนะครับ ครั้งที่สองเมื่อผมเข้าคริสต์เต็มตัวแล้ว ผมได้มาที่โบสถ์แล้วนะฮะ ผมมาโบสถ์สี่ครั้งละ ครั้งที่สามผมได้นอนหลับไป ก็ไม่รู้เวลานะฮะเท่าไหร่ ผมเห็น บุคคลบุคคลหนึ่งนะฮะ ผมปะบานะฮะ ผมเป็นผมลอนๆ ใส่ผ้าป่าน เสื้อประมาณแค่นี้นะฮะ แล้วก็คล้ายๆผ้าถุงนะฮะ เป็นผ้าป่าน ก็มายืนอยู่ปลายเท้าผมอะ แต่เท้าท่านไม่ได้แตะพื้นเลยนะครับ เท้าท่านลอยอยู่ แล้วท่านก็เพ่งมาที่ผม ในใจผมก็ในฝันผมนะฮะคิดก็อธิษฐานน่าจะเป็นน่าจะเป็นใครสักคนที่เป็นพระองค์อะไรผมยังไม่รู้จักในคำพูดหรืออะไรคงลงมาโดนบันดาลให้ผมเห็นนะผมดีใจมากก็เล่าให้พี่สาวกับคุณศักดิ์ฟัง คุณศักดิ์บอกนั่นแหละดีแล้ว ที่เราที่พระองค์ทรงมาโปรดอย่างนั้นนะครั้งที่สามนะครับ อันนี้อัศจรรย์มากๆเลยมืดแล้วนะครับบ้านผมที่คุณแม่ไปใต้ถุนนะลูกชายนอนห้องนึงตอนนี้ก็เป็นที่ทานข้าวในห้องไฟสลัวสลัวนะแต่ลูกชายเนี่ยตอนนั้นเขาไม่เชื่อตอนหลังเขาเชื่อแล้วว่าเขาต้องเข้าคิดเขาถอดพระออกหมดเลยให้เพื่อนไปเขากำลังนั่งฟังเพลงอยู่เขาเห็นอะไรไม่รู้แวบๆแวบๆหลังตู้หลังตู้เขาก็มองไปมันเป็นงูเห่าครับขอโทษนะฮะตัวเท่านิ้วโป้งนะฮะกำลังพิษแรงเลยครับ ก็ตะโกนเรียกแม่ตะโกนเรียกผมผมก็ยังไม่แน่ใจเอ๊ะมันใช่งูเห่าเหรอไปดูใช่จริงๆครับทำลายมันจนจนมันมันตายนะฮะ แล้วผมเคยอ่านในคัมภีร์ว่ามันเป็นซาตานใช่ไหมฮะครับผมก็เลยทำลายมันจนมันตายก็เลยมาเล่าให้คุณศักดิ์กับคุณคุณแม่สมจิตฟังคุณแม่สมจิตก็บอกว่าดีแล้วพระองค์ทรงช่วยเราถ้าพระองค์ไม่ช่วยวันนั้นลูกผมอาจจะตายก็ได้นะครับนี่คือความมหัศจรรย์สามอย่างที่ผมประสบมาถึงแม้ว่าผมจะเพิ่งเข้ามาใน christian ได้ประมาณเดือนกว่าๆแต่ผมคิดว่าพระองค์ดลบันดาลให้ผมเข้ามาและจิตใจผมที่ร้อนรุ่มโมโหมากโมโหแรงมันอ่อนลงเลยครับมันเป็นคนที่ใจเย็นขึ้นมีเหตุผลขึ้นการให้อภัยขึ้นเยอะมากเลยก็พยายามสอนลูกชายคนก็ให้เขาอย่าไปกินเหล้านะลูกเออของเซ่นไหว้อะไรก็อย่าไปกินพยายามอดทนไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพระองค์จะช่วยเองอันนี้ก็คือ ประสบการณ์ที่ผมได้เข้ามาใน christian นะครับ อีกอันหนึ่งในห้องผมจะมีห้องบูชาพระนะเฉพาะรูปพระนะทุกอาจารย์นะเป็นเข่งเลยนะครับแล้วก็พระบูชาเทพฤาษีอะไรต่ออะไรสองเข่งได้ครับพอผมเข้ามาผมให้หมดเลยผมยกให้เขาหมดเลยนี่คือความภูมิใจผมนะฮะที่ที่ผมได้ทำให้พระองค์นะฮะตอนนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับและขอขอบคุณ พระองค์นะฮะพระเจ้านะครับที่สถิตในตัวผมองค์พระวิญญาณที่ช่วยผมมาให้ผมเป็นคนดีต่อไปและครอบครัวของผมครับสวัสดีครับ
ผมอยากจะหนุนใจผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้าให้มาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะครับ อยากหนุนใจถ้าท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นคนบาปเคยทำผิดพลาดมาในอดีตและอยากต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของท่านกลับใจและยอมมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกขอมอบชีวิตของลูก ให้แก่พระองค์ กลับใจจากความบาป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกจะเดินตามพระองค์ และรับใช้พระองค์ ขอพระองค์ดูแลลูก จัดสรรหาปกป้อง นำทางลูกด้วย ช่วยลูกให้เติบโต ในทางของพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ หวังว่าพี่น้องจะพบโบสถ์ที่ดี ไปนมัสการพระเจ้าไปรับใช้พระเจ้าเติบโตในทางของพระเจ้านะครับพระเจ้าอวยพรครับ